กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด ChittaponNowarit รหัส หนึ่งสองแปด ครั้งที่ สามสิบแปด วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย ChittaponNowarit รหัส หนึ่งสองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane มหาตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมาตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารุกถตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขัญจะ อาทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขัญจะ ยันนูนามายัมปิเยนะภควะเตโนปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติ อาทโคตา เทวตาสยถาปินามะภารวาปุริโสสมันชิตังวาภาหังปัสสะเรยะปัสสาริตังวาภาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปะปุระโตปะโตระหังโส อาทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาทังอาภาสิ มหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมายังทักขิตาเยวะอปราจิตสังคันเต อาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตาตาภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตต โนอุชุกะมะกังสุสาราทิวาเนตานิคะเหตวะอินท รักขันติ ปันทิตาติอาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคมิสันติอปายาภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาทะโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนเต ตาทาคาตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปารามาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตาปารามาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเกตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะเอตถโวจา สีโรกามานุกัสสามิอยต ยะถะภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขภารังปหิตตาสมาหิตาโปทุสิหาวาสลีนาโรมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตะอเตวินาถาภิกขโวเตจะอาตปมาการุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนัง หาเปเกสตมัทธคุงสาหัสสังอัทสตริงสาดังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอาเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาปุตตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวาวคิตวานาจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตะอเตวินาถาภิกขโวเยโวหังกีตยิสามีคีระหิอนุปุปโสสาตาสังหัสสาวายาคาภูมากาปิราวทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาสิโนโมธมานะอภิกมุงภิกขุนังสมริงวนังชาสังหัสสาหิมะวตายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาสิโนโมธมานะอภิกมุงภิกขุนังสมริงวนังสาตาคีราติสังหัสสายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาสิโนโมธมานะอภิกมุงภิกขุนังสมริงวนัง อิเจเตโสราสังหัสสายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาสิโนโมธมานะอภิกมุงภิกขุนังสมริงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายาคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสาสิโนโมธมานะอภิกมุงภิกขุนังสมริงวนัง คุมพิโรราชกะหิโกเวปุณณสนิเวสนัง พิโยนังสตะหัสสะหัสสังยะขานังปยุรปัสสติคุมพิโรราชกะหิโกโสภาคาสมิติวนังปุริมันจทิสังราชาตตะลัตโทปัสสสติขันธพานังอธิปติมหาราชยาสสิโสโปตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมธมานะอภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชยาสสิโสโปตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมธมานะอภิกโมภิกขุนังสมิติวนังปุปาชิมันจะทิสังราชาวิรูปโควัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยาสสิโสโปตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมธมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังโอตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสโปตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมธมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทีสังทตะละโททักขิเนนะวิรุณโกปาชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจาตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัทังสุวเนกาปิรวัฏเวเทสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิวุโตสหะฉันทาโนกามาเสโทจะกินโนคันทุนิคันทุจะปะมาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริชีตเชนโนจะคันธโพนารราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมภรุสุริวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานะอภิกังมุงภิกขุนังสมติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตชกากัมพลัตตระอาคูปยคาสหยติภิยามุนาสตรัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมติวนังเยนาคราชาสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธิจักขุ เวหายาสาเตมาชะวนะมัชฌาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสีสุปันนะโตเคมะมะกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชีตาวชิรหัตเทนะส มุทังอสุรสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจิสหะสาตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามากาสนในหิตวาภริงเสนังราหุวัฒมุปาคมุงสามายโยธานิปัตทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทาเสเตสถากยาสเพตนัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทามานะอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคาตานิปุรคิตวะอาคูมันทวราหกาวะสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทันโททาเสเตสากยาสเพนนัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสุติวนังอาทาคูสหบูเทวาชาระมัคคิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเสเตสหกยาสเพนนัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสุติวนัง สามนามหาสมานามานุสามานุสุตมาคีทาวัตุสิกาอาคูอาคูมโนวัตุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทาเสเตสากยาสเพตนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยาสสิโนโมธามานะอภิกมุงภิกขุนังสุติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตาไคห้าปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขณาสาธามาตาหาระคาชามิสกายยสสิโนฐานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทาเสเตสกยาสเพตนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธามานะอภิกมุงภิกขุนังสุติวนังเคมิยารุตายามากตกาจยสสิโนสัมพิตการามาเสทาโชตินามาจะอาสวานิมาราติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทาเสเตสกยาสเพตนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธามานะอภิกมุงภิกขุนังสุติวนังสัทเทเตเทวานิกยาสเพตนะตวนิโนนามัน วะเยนะอาคัญชุงเยจันเยสติสสหะปาวุฒชาติมัคคีรังโอคะตินนะมานาสวังทาเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมะปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติวนังสาหสพรัมมโรกนังมหาพมพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทาเสทาอิสระอาคุปเจกวสวัติโนเตสัญจามาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเทเทวสหมะเกมาราเสนะอภิกามิปัสสกันหสมันทิยังเอทะกันหทะพันทะทะราเคนะพันธมัตโวสามันตาปริวาเรทะมาโวมุนจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตรามาหัจจะสรังกตวนะเพระวัง ยาธาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวุชุโกตาทาโสวัจปัจจุทาวัติสังกุโทอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานาจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนะอภิกันตาเตวีนาถาภิกขโวเตจะอัตตปมากรุงสุตตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสาเพวิชิตสังขามาพยาติตายาสสิโสยาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปะระกรนะโมเมเตพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปารเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะ สะพรัมมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตทิอุททีนะทินะทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลระนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณนะมุขสาตราชยชยจัมบาทินาขกุระคันถกชยชยคัชคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยัคคีปาชยชยวรุณมุข ยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีเชชยธรณีตะเรสทาสุชัยยะเชชยธรณีสารตินสทาเชชยมังกราชลัญญาภวะเคเชชยวรุณยักเขเชยชย นัคเสสุระพุชเตชาชยชยพรัมเมนทัคคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชย มเหสุโรมหโรหรินเทวาชยชยพรัมมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโกอัทรสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะ ราโม ภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมารัสสะจะปาปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชย ตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสุริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุตปันนะคณามเหสิโนชัยโยพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชย ตถาสัพพัมมะคณามเหสิโนชัยโยติโพธิยามูเรสกยานันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันนังเกสิเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมะสุมังคารังสุปปะตังสุโหติตัง สุขโนสุมูหุตโตจะสุยิทังพม จาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิตาปณิทิเตปทักขินาปทักขินากตวารพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงท่าเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตารักขันตุชินะศาสนังยากาจิ ปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุนะโรนะ มโนรธายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอะระหัน ตุ ยะธาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนาปินอนากปินทิกัสสะอาราเมตัตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสาเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคตาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอีธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานพรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้าในนั้นในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตติสันโตอาจิคติมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคณะ สัพเพสังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทังชีวิตตังชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้งปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคะรังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมาริสสามิ เราก็จะตายอย่างนี้เหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิภะเตหิกะตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุพลโต เยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกาสัทธาหนตุ สุขิตาหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาทุกขา โหนตุ สุขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมตินังสุสมัต สมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาสดทิ้งกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวากาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา ขามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สาปานะภูตาสุขิตาวะวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสถชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สาเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ชาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆหนตุสมัคโควะอัฏฐายาจะหิตายาจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปาสันนาหุนตุสัพเพปิปานิโน โพธัสสะเนสัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัต สตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันตุพุตตกัง เอวังธัมมะธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยา โสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสาเบเทวานุโมทันโตสัพพสัมปติสิตยาทานังททันตุสัทธายาสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานัน จะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตเจเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตานันเตชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะพลังอรหันตาเตชนะละขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนุด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขอ ให้ประชาชนและทหารที่อยู่ชายแดนเขมรปลอดภัยไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ